โดมอะชอบลุยๆ แรงๆ Isuzu d'max Rodeo ใช่เลย
เตอร์กับเพื่อนๆ สนุกกันได้ทุกที่ ถ้าไปกับ Isuzu D-Max Cab 4 ยิ่งสนุกใหญ่
มอสต้องเท่เหนือระดับ มี Isuzu d-max Highlander ยิ่งเท่กว่าใคร
Isuzu d-max Gold Series ใหม่สำหรับชีวิตทุกดีไซน์